ผมมันลูกบ้านผมเมียคนเตี้ยลูกบ้าน
อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ตอนนี้ผู้ชายพวกนะ
มือผู้ชายใช่ไหมคะอ๋อก็ติด
มาโย เขาก็มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
ก็ทำมาอยู่กรุงเทพซึ่งเขามาบ้านวันที่ 29
ค่ะ
ซึ่งก็30นอนคืนหลวงเจ้ามาอนามัยไปวันที่1วันที่ 2ที่มาโรงพยาบาล
อืม อ๋อเพิ่งมาโรงพยาบาลวันที่2นะคะเสียวันนี้
ครับ เที่ยวเรียกว่า
เช่น
ที่หมู่บ้าน
ค่ะแล้ว
ซึ่งก็ไม่มีใครเลยบอกกักตัวอยู่มั้ย
อ๋อกักตัวอยู่มั้ยกี่คนนะคะที่กักตัวอยู่
ซึ่งผม ถ้าในครอบครัวเขา พอได้ ซึ่งทำไม่คิดนะ
คนนะมาจากกรุงเทพค่ะ6 คนเลย
ไม่จ่ายอยู่บ้าน
มาจากกรุงเทพแค่2 คน
สองคน พ่อแม่
นั่งซื้อรับรองการตายก็ไปรับเทศบาลวันจันทร์นะครับ
เขามรณะบ้านเลยเหรอ
วันจันทร์ ใช่ใช่ครับใช่ครับประมาณสักช่วง 9 โมงก็ไปได้แล้ว
ยังอยู่ไม่อร่อยไหม
ไม่มี โอนได้ไหม
ครับ โอนได้ครับโอนได้
สระบุรีค่ะ
สระบุรี
อ๋อ
สระบุรี
ป้าเนี่ยเป็นนายจ้างเก่าเขาเมื่อ20
ค่ะ
กว่าปีก่อน
โอ้
ค่ะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่าถ้าว่าเมียก็นำคุณนำมุงนะ
เป็นหลานของป้า
เมียก็ว่านำมุง อันลูกบ้านผมลูกกำเนิดเราอยู่ในเล็กๆนะ
ค่ะแต่อันนี้ไม่สามารถตัดสินได้ไม่ถูกไหม
อันนี้ นำคุณพูดด้วยเหรอน้องจ้าจุนน้องจ้าจุน
ใช่อ่ะ อันเน้นปากกา
นินปากกา เงินไป
ค่ะ
น้องมันมาจากข่าวเหรอ
ใช่ค่ะคุณป้า
ข่าวอะไรอ่ะ
เรดี้77ข่าวเด็ดค่ะแล้วก็
77ก็ท็อปนิวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อัญชลีใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ผู้บริหารเดียวกัน
ตลกนะ
นั่น
กับเครือเนชั่นค่ะ
บอกเราลูกเก่า
ค่ะขอบคุณค่ะอายุ56ใช่ไหม 56 ปี
56 ปี
เขาเป็นคนดีมากนะ
ค่ะ
คนช่วยเหลือชุมชนนะช่วยเหลือเยอะ
คนช่วยเหลือ
แล้วเขามาอยู่ที่นี่นานหรือยังไงคะ
เกิดว่าเป็นกรรมเป็นนั้น มันไล่ปีเลยลูกก็เบ้าเลย
อ๋อ
ไล่ปีเลยแต่ไปมามาคือเขาจะไปทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
เขาทำงานที่กรุงเทพ
ส่วนมากนะ
แต่ว่าไปไปมามาก็
ไปมามาอยู่ก็ทำบ้านได้ที่นี่มียาย
อืม
วันนี้
ภูมิลำเนามาอยู่ในบ้านผมนี่แหละ
ค่ะค่ะแต่ว่าที่นู้นก็คือมีเกาะ
ภรรยาก็ถูกกักตัว
หมดคือบ้านที่เรามีงานมีอะไร
เมียนทำยายเขาเป็นคน
มีไป อะไรกับเขา
รับเมาพวกโครงสร้างพวกโครงร่างกายพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือเขาจะนัดทางนั้น
ค่ะ
ซึ่งกรุงเทพงานมันเงินมันจะดีกว่าบ้านเราคืองานมันจะไม่ใช่
อืม
ก็บางทีนะคนเราบางทีมันก็
มันเป็นเวรกรรมเป็นวาระเขาก็
หมดอายุก็ นะ
ระวังตัวดีนี่
เต็มทีเลยนะ
เต็มที่ค่ะ <laughs> ไม่มีใครอยากเป็น
ซึ่งการมาโรงพยาบาลเป็น อาทิตย์นั้นถือว่าเต็มทีแล้วนะแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยร่างกาย
ลูกเมียก็
เขา
ถูกกักตัวอยู่ตอนนี้
ในร่างกายเขาไม่ไหว
อืม
อาจจะลง
โอ้คนนี่กักตัวอยู่ที่บ้านเลยคะหรือว่าอยู่ใน LQ
อยู่
อยู่ลง
อยู่ LQ เนาะ
อยู่
ค่ะ
ตอนนี้เขาป้ามานี่มั้ย
อยู่ state quarantine น่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มันอันตรายนะจริงๆเลยอันตราย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวขอบคุณ
รู้กี่นะ ซึ่งเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเราลบติดเสียงไม่ได้ ยกนะบางทีบางเรื่องบางราว อันนี้คนไปลงเวทเราคือเราก็ดีกันไม่วันดีกัน เรากักอยู่7 วันแล้ว5 วัน 7 คนแล้ว5 วันเป็นคนเลยเดี๋ยว